นะครับ ลูกลิงครับลูกลิงลูกลิงต้องมาปิดลิงนี่ลูกลิงต้องปิดลิง เดิมว่าจะปิดทองวิทย์นะครับเดี๋ยวเพิ่งปัดขึ้นมาโซเฟีย
ไม่ใช่มันบินพี่
นั่นเดี๋ยวใช้เนี่ยเอาปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งปัดทีเดียวปัดทีเดียว
กดเฉยๆ อันนี้กดไม่ได้ปัด
นั่นแหละทีเดียวเดี๋ยวเพิ่งทำเดี๋ยวเพิ่งทำ
เดี๋ยวทองปลิว
ดื้ออีกดื้ออีกแล้วช่างมันก่อน
หนูเสียใจว่าทองมันปลิว
ช่างมันก่อน
แพงนะเนี่ยทองเนี่ย
นี่ครับคุณหมอเป็นเจ้าภาพทองนะครับคราวที่แล้วมา
มันองค์ใหญ่หนูก็ใช้กดไว้ก่อน
ปิดองค์นี้ไปแล้วเหลือนะครับก็เลย คุณหมอก็จะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตขอทองคุณหมอจะปิดครุฑ
ค่ะยินดีเลยค่ะ
จริงๆแล้วไปปิดทั้งองค์นะ
ยินดีเลยค่ะยินดี
<laughs> สาธุครับสาธุ หลับสบายไหมวันนั้น
สบายค่ะ
กลับบ้านเป็นไงไหมเป็นไงบ้าง
สบายเลยค่ะ
ได้เจออะไรดีๆไหม
เป็นคนไม่เคยสื่อเรื่องนี้ค่ะ ถึงหมอนก็หลับ จำอะไรไม่ได้
<laughs> วันนี้วันเกิดคุณแม่ครับ
แต่วันเกิด
อายุ18ครับเขา18พอดี
18ไปรุ่น
<laughs> เจอรุ่น
14
14 อ่ะ
14ครบร้อย
<laughs>
87แล้วพรุ่งนี้ก็ 87แล้ว
ย่าง 87
สวยงามได้เลยค่ะคุณน้าค่ะ
งานปิดทองนะครับนี่สวยงามแล้ว
สวยมาก โอ้
อ่ะ
แอมขอกล้องแอมด้วยเดี๋ยวนี้ลืมกล้อง
ใครให้ชีวิตเป็นไงบ้าง
Life is beautiful ค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้รู้สึกว่าเป็น
ตอนแรกที่เขาชวนมา
ครั้งแรกเลยอยากจ้องมาอยู่แล้ว จ้องว่าจะต้องมาอยู่แล้ว คิดว่าวันหนึ่งเดี๋ยวได้มาแน่นอนพอเห็นคุณโยเขาก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวได้มาแน่นอนนะคะวันนี้ก็สมใจปรารถนาอนุโมทนาสาธุนะคะ
รู้ว่าต้องทำแบบนี้ รู้ว่าต้องทำแบบนี้ไม่ใช่แบบปิดทองวัดทั่วไป
รู้เพราะติดตามตลอดเลยค่ะ
รู้แล้ว
อนุโมทนาสาธุค่ะ
เป็นไงผลงาน
วันนี้โอ้โหผลงานนะคะ ดีใจมากเลยค่ะปลาบปลื้มเลยนะคะ ก็ได้แปะทั้งมือทั้งเข่านะคะที่เรารู้สึกว่าจะมีความกังวลตรงบริเวณนั้นนะคะ
อืม อื
แล้วก็เพื่อนก็แปะตรงท้อง
ม
ก็แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีความสุขใจเพราะได้ร่วมบุญกับเพื่อนๆหลายๆคนต้องขอบคุณพี่แก้วด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์แก้วนะคะ
อืม ยินดีครับสาธุครับสาธุครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละ
ค่ะเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
สมาชิกใหม่อีกคนหนึ่ง รู้ไหม ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ไม่รู้ค่ะ แต่รู้แค่คร่าวๆ
คิดว่า เขาต้องไปปิดทองเหมือนวัดทั่วไปป่ะไปปิดทองพร้อมแผ่นแล้วก็
รู้ ไม่ได้อย่างนั้น เคยเห็นคนอื่นทำแล้วก็คิดว่าอยากทำมั่งแต่ไม่มีโอกาสจนกระทั่งเพื่อนจอยชวนมา
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณพี่แก้วนะคะ ว่า อิ่มบุญมากๆเลยขอบคุณจอยด้วย
ขอบคุณจอยก่อนจอยเป็นสะพานบุญ
ใช่ค่ะ เพื่อนที่น่ารัก
สวยไหมไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้นะ
งดงามมาก ใช่ค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้จริงๆ
คุณจอย วันนี้รับบุญเยอะนะ
ค่ะ สาธุค่ะ
พามาอีกคนในสะพานบุญเนี่ย
พาก็วันนี้พาเพื่อนหงมาค่ะ เพื่อนหงพาจะพาเพื่อนแอนมาแล้วก็พยายามจะพามาเรื่อยๆสาธุค่ะสาธุค่ะ
หนูสาธุเลย เป็นไงบ้างวันนี้องค์ที่ไหนแล้ว
วันเนี้ยอันเนี้ยองค์เนี้ยคือวันก่อนก็คือทำองค์นั้นใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้ทำครบทุกขั้นตอนองค์นี้ทำครบทุกขั้นตอน
ตั้งแต่ล้างเช็ด
ค่ะ
ลงน้ำยา
ค่ะ
ปิดทองปัดทอง
ใช่
โอ้โหเป็นไง
แบบอิ่มบุญมากเลย
อธิษฐานดีๆนะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีกค่ะ
โอ้ยดีมาก
พี่เอื้องก็จะมาพาแม่เพื่อนมาด้วย
ดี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 บอกเขาใส่เสื้อขาวพร้อมเลอะ ใส่พร้อมเลอะอย่างเงี้ย
ใส่เสื้อขาวอาบทอง
พร้อมเลอะ
ใช่ค่ะแล้วเอาชุดหนึ่งเลยนะคะอ๋อ
สวยจริงนะสวยงามมาก
สวยงามมาก
เนี่ยเป็นเงาหน้าตัวเองเลย
ดีเจนี่ค่ะ
ดี
เจนะคะ
ปากกับมือปากกับมือมือเราไว้สไลด์เดี๋ยวต้องเปิดเองไหม
ต้องเปิดเองค่ะ
เห็นไหม
เปิดเองค่ะเลือกเองค่ะ แล้วก็ต้องคิดเองด้วย
ใช่ใช่ใช่หูด้วยหูเราต้องฟัง
หูต้องฟัง
อธิษฐานดีอธิษฐานดี
เห็นไหมคะ
แล้วก็เราอยากจะกินข้าวพอดีไม่ได้ทานข้าวจะปวดท้อง
โอ้
โรคกระเพาะกับดีเจเนี่ยเป็นเรื่องประจำตัวเลย
โอ้โห
เป็นไงท้องสวยไหมคะ
งามมากงามมากงามมาก
ขั้นตอนของดิฉันนะคะ
งามมาก
สัมปทานเนี่ยสัมปทานด้านทอง
เนี่ยเป็นเงาตัวเองเห็นเป็นเงา
สวยงาม
เห็นเงาชัดเลย
สวยแล้วค่ะ
ทำพุทธารักษาทุกสิ่ง
พุทธะ
ผมเชื่อนะเชื่อไงนะ
ใช่ค่ะใช่
เชื่องั้นรักษาทุกสิ่ง
พุทธะรักษาทุกสิ่งวันนี้อิ่มเอมอิ่มใจนะคะ
วันนี้เชื่อว่าในรายการเนี่ยจะไม่คุยเรื่องอื่นเลย
เดี๋ยวเขาจะ
เย็นนี้
เดี๋ยวเขาจะขอให้เปิดเพลงอมพระมาพูด
เดี๋ยวนี้จะเล่า
วันนี้
เรื่องพระอย่างเดียวเลย
หลวงพ่อคูณนะคะวันนี้เลยโกโหโป๊ะโป๊ะปิดทองเลยนะคะไปนะคะ
ต้องเล่าว่าก่อนมาคิดอะไรปุ๊บพอได้มาแผ่นแรกที่ปิดเป็นไง
โอ้โหรู้สึกว่าประทับใจ เพราะว่าเราอยากจะมาเรียนรู้
แผ่นแรก
ในการทำงาน
แผ่นแรกเลย
แผ่นแรก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมหรือว่า
ตื่นเต้นรู้สึกว่าอุ้ยมันแบบมันเป็นเรื่อง
จะสวยไหมนะ
จะทำได้ไหมนะเราจะทำได้ไหมนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าการ ปิดทองแท้ๆที่ไม่ใช่เหมือนกับการปิดทองที่เราไปทำบุญแล้วก็แปะตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยนี่คือแปะให้เพื่อความงดงามแปะเพื่อให้อยู่อย่างนั้นเลยรู้สึกว่ามันมีความ
แล้วคนที่มากราบไหว้แล้วก็ได้บุญด้วยนะ
ใช่ค่ะใช่โอ้เหรอคะ
ใช่โอ้พระสวยจังเราได้บุญด้วย
อนุโมทนาสาธุ
โดยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะแล้วเราก็อยากจะไปบอกเพื่อนๆด้วยบอกบุญเพื่อนๆแล้วก็ คนที่เป็นแฟนรายการได้มารับรู้ในเรื่องของสิ่งนี้แล้วก็ได้ลงมือทำ
อาจจะเป็นดีเจคนแรกที่พาเพื่อนพาแฟนเพลงปิดทองไม่เคยมีใครทำได้นะ
เย้
คนนี้ดีกว่านี่ยิ้ม ยิ้มตลอดเวลาตั้งแต่ทำเนี่ย
ค่ะปลื้มปิติ
ความสุขมัน
มีความสุขมันออกมา
ทะลุ
ออกมาจากข้างใน
เรารู้สึกได้เลย นี่คุณนายจาก็ปลื้มใจนะได้เหมือนรวมหมู่
ใช่ค่ะพาเพื่อนมาได้ไปแล้ว20%
แล้วต้องกลับไปแต่งงานต้องไปกินเหล้าต่อไหม
ไม่
ไม่มีนะไม่มี
ไม่แน่
อดีต
ยังไม่แน่
เพราะเมื่อก่อนเราจะเจอกันตามวงเหล้านะงานบุญไม่ค่อยมี
เดี๋ยวนี้ไม่เคยเจอเลยนะคะวงเหล้าอ่ะ
ใช่
เขาทำบุญ
ช่วยกันทำบุญช่วยกันทำบุญ
เมื่อก่อนชวนเข้าผับเดี๋ยวนี้ชวนเข้าวัด
<laughs> เขายิ้มมีความสุขตั้งแต่เช้าแล้ว ได้เห็นหน้า
ยิ้มตลอดอยู่แล้วพี่
ไม่ใช่
เป็นคนเสายิ้ม
ความสุขมันต่างไงความสุขทางตามันต่างกัน เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ย ทางตามันคนละแบบ
พี่แก้วหันหลังเข้ากล้องหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ งานต่อไปเป็นงานหลวงพ่อโสธรนะครับลงงานที่หลวงพ่อโสธร องค์นี้ ลงฐานด้วยเลย
ขอลงสีทอง
ทองหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ใหม่ ไม่ใช่ใครลงอ่ะ
ฐานก็สีทอง
ไม่รู้ ส่วนครุฑนะครับพญาครุฑเราจะลง ไม่ด้วยมีเจ้าภาพทองคำนะครับแผ่นทองคำเปลวแท้ เราก็เลยจะให้ลงครุฑทั้งองค์เป็นทองคำนะครับส่วนปีกจะเป็นเปลวสีแดง ต้องสาธุกับคุณหมอกับคณะนะครับคุณหมอคณะ เดอะแก๊ง คุณหมอเลยผมใช้คำนี้ <laughs> สาธุเลย ไม่ต้องรีบนะช้าๆใจเย็นๆเน้นให้เรียบเน้นท้ายเรียบเน้นท้ายเท่ากัน สวยงามครับสวยงามแล้ว
ข้างหลังองค์
คุณนายหนูปิดตรงไหนบ้างเนี่ย
น้องช้างกับน้องลิง
น้องช้างกับน้องลิง
เอาพระนิดหน่อย
ยัง
อุทิศบุญให้ไงบ้าง
อุทิศให้ป้าหมาแข็งแรง
สาธุแล้วเท่ต้องให้ไหม
กลับก่อนนะคะพี่แก้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้พ่ออธิษฐานแล้วพี่แก้ว
สาธุนะคะ
โชคดีครับโชคดีโชคดี สวยงามนะสวยงามมากองค์นี้ เป็นไงคุณนาย เป็นไงคุณนายโอเคไหมวันนี้ คุณนายโอเคไหมวันนี้ สวยไหม
สวย
จะคุยก็คุยลมๆเลยผมจะทำงาน
เข้าใจนะที่ต้องหลบ
ดีนะถ้าโยโกะดูโยโกะอย่าดูเลยคนเนี้ย ให้มันตายมันเองเถอะ
นี่ไง
เวลาผ่านไปครับแป๊บเดียวเองมาถ่ายไม่ทัน ปิดเสร็จแล้วสวยงามแล้วนะครับ พระสังกัจจายนะครับนี่พระสังกัจจาย แป๊บเดียวเองมาไม่ทันเลย
เร็วไปใช่ไหม
หลวงพ่อโสธรครับเราจะปิดแต่ส่วนพระศกกับพระพักตร์ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เย็นแล้วเดี๋ยวไม่ทันพระทาทั้งองค์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำงานปิดทองต่อ อันนี้ของจริงหรือว่าทัตทูเนี่ย ปักจริงหรือว่าสกอตสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์นะ จริงป่ะ เฮ้ย จริงเหรอ ไม่เจ็บเหรอ รอยดูข้างบนนี่แห้งยังดาวสะเก็ด อ่ะได้ เอ้าทำไมสามคนนี้ยืนเฉยๆไม่ช่วยกันปิดทองเลย
คือพี่ดู แล้วพี่หันไปดูทางนี้ค่ะ
มีแต่180แล้วนะ
หนู
โอ้
ขย่งสุดปลายเท้ายังไม่เท่าเขา
โอ้
อันนี้190 170เท่าไหร่คะ
อย่าถามหนูเลย
อันนี้แหละ
ไป
170ยังไม่สามารถติดได้เพราะฉะนั้นก็มีแต่180กับ190เท่านั้นเลย
อ๋อ เขา
ยอดรู้เลยค่ะยอดรู้เลยค่ะ
เครื่องบุญสูงบุญสูง
สุดๆเลยอ่ะ
ขนาดที่ขย่งชี้ไม่ถึงเลย
ไงหมอก็อย่างนี้หมอหมอก็
นี่
เจมส์ เจมส์ คนเดียวเลยเหรอ ฮะ เรื่องธรรมดาเลยนะ
เหลือมุมค่ะเหลือมุม
ข้างบนนี้180ค่ะ
พี่โอเอื้อมมาได้
ในขนาดหนูชี้ยังชี้ไม่ถึงตรงไหน
พี่โอเอื้อมมาได้มือปลายมือ
โอ้คุณนายยกโกนสบายเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
พี่น้อยคนนะคะ180นะคะ
โอ้โหสามคนสามคนสามคน
นั่นเลยเย้
พระหลวงพ่อโสธรนี้ครับใครเตี้ยหมดสิทธิ์
คือบุญคือถ้าใคร
โอ้โห
บุญไม่ถึงเลยตอนนี้
นี่น่าเลย
170ยังไม่มี
ทำไมยืนมองสามคนไม่ช่วยกันติดทองอ๋อ
170ยังไม่มีปัญญา
ส่งใจอย่างนี้ เพราะมือไม่ถึง
ได้ระยะนี้ค่ะ
ดีนะไม่มีใครแย่งเนี่ยฮะเจมส์ ไม่มีใครแย่งเลยตรงพระเนตรหน่วยไม่ถึงเหรอ ถึงดิ
ตรงพระเนตรถึง
ยืนนิดเดียวแค่วันนี้สั่งถึง
ใช่ไหมหลอดเกินทุกสิ่งจริง
ถึงเลยอ่ะ
ดูนี่โอ้โหแทบไม่
ต้องขย่งเลย
ไม่เยอะเยอะเลย ดูหน้าหล่อนเยอะเยอะเราเนี่ย
ไม่ได้ยอยแค่นี้ แล้วพี่โยเขาไม่ได้ขย่งด้วย
ธรรมดาธรรมดาก็เลยเนี่ย
เราไปบ้างไม่ถึง
เราขย่ง
ไม่ถึง
170ก็ถึงไม่170อาจจะเยอะยังไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึงต้องขย่ง บอกแล้วว่าต้องขย่งนี่170จนต้องขย่ง
ขย่งยังล่วงเลยครับห้ามแตะองค์พระด้วย ปล่อยครับเก็บงานเยอะไหม ทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้ถ้าปิดง่ายๆ เก็บงานนะครับ ปิดทองยังไม่สวยต้องการให้สวยทั้งองค์ วันนี้เราจะเริ่มทำการปิดทองที่ ด้านหลังของพญาครุฑก่อนนะครับ
ตอนนี้นะคะกำลังจะเริ่มแล้วนะคะปิดทองนะคะ
ไม่นั่งค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปิดทองแล้วนะคะ
อันนี้จะเห็นว่าเป็นยูนิฟอร์มการปิดทอง
เพราะว่าเคยสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วจะไม่
ต้องทำโมป่ะ
ต้องมียูนิฟอร์มการปิดทอง
ทุกคนค่ะ
พร้อม
เริ่มที่นะโมก่อนนะคะสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้เราได้ รับสิ่งดีรับโชครับทรัพย์ขออนุญาตปิดทองท่าน ให้สำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ พูดช้าๆแล้วเดี๋ยวจะลืมนะคะเราต้องรีบพูดเลยไม่งั้น เวลาขึ้นคอก็จะพูดเร็วๆไง
อ่ะเอาเลยค่ะท่านประธานนะคะ
คุณแม่ก่อน
นะครับ
คุณแม่ก่อน เลือกมา นี่นะว่าเราจะปิดนะคะทุกคนก็จะ ใกล้นะ
คือพวกนี้ก็จะลุกยากนั่งยากลุกโอยนั่งโอยขยับโอย
วันหนึ่งเราก็จะเป็น
เปล่าเป็นแล้ว
พี่โยอ่ะ
เป็นแล้ว
พี่โยจะเอาฮาไปไหน
ลุกโอยนั่งโอย